สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวปืนฉีดน้ำแบบนี้ครับ ขั้นตอนในการทำอุปกรณ์มีอย่างนี้ครับ กระป๋องน้ำอัดลม ขวดนม กรรไกร พลาสติก สายไฟ ไขควง ไขควง ขั้นตอนแรกครับ เอาไขควงทุบเข้าไปให้กระป๋องนี้มันนูนขึ้น ขั้นตอนต่อไปเจาะรู พอเสร็จแล้วเจาะรูสองรู เพื่อ ต่อไปก็เอาขวดไอเตอร์หรือขวดนมนมเปรี้ยว มาใส่เข้าไป เพื่อจะให้สูบปั๊มลม ขั้นตอนต่อไปหมุน พลาสติกดำ สักหนึ่งรอบ ขั้นตอนต่อไปเอาจาระบีมาทา ท้ายรอบสายไฟ อุดเข้าไปในรู วิธีต่อไปพันสายไฟรอบ ขวดไอเตอร์ให้ทั่วหนึ่งรอบ เสร็จแล้วก็พร้อมฉีดเล่นสงกรานต์กับเพื่อนได้เลยครับ บอกกัน แบบนี้ครับ